โอเคนะครับผมสูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับก็จูนอันบนสุดเพิ่มไปอีก10นะครับแล้วก็การขับขี่การตั้งค่านี่สำคัญมากๆนะครับผมวิ่งได้แน่นอนดูให้จบนะครับ
Let the darkness take control.
โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถ Nissan Skyline GTR R34 นะครับผมคันนี้ก็เป็นรถสุดที่รักของผมเลยนะครับก็จะอยู่คันที่54นะครับน้ำหนักก็จะเป็น 1,200 นะครับน้ำหนักก็เบามากๆแล้วก็เป็นคันที่แรงมากๆคันหนึ่งนะครับผมเราจะมาแต่งเป็นเครื่อง 400,000 กันก็ซื้อไปเลย แล้วก็เทอร์โบ
Okay.
200,000 ล้อยางก็ใช้เป็นยางอันกลางนะถ้ากดสลับเราก็จะใช้เป็นยางอันที่3นะครับผมแล้วก็พวกเนี้ยเราซื้อให้หมดเลยนะครับ
Okay.
นี่เลย มับมับมับซื้อหมดแล้วก็จะได้1695 HP รอบเครื่อง 7,000 นะครับก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันก็ขอให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าเรากดกันแล้วเราก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ได้ทำการจูนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับเวอร์ชั่นนี้ล้อยางมันเกาะถนนมากนะครับผมก็เลยต้องบวก final อันข้างบนสุดเนี่ยบวกมาประมาณเกือบ10นะครับ ประมาณ10อ่ะ เพราะว่าอันเก่านี่มันอยู่ที่ 2.27 ประมาณนั้นนะครับผม เราก็บวกเพิ่มมานิดหน่อย เพราะว่ามันจะได้แบบออกตัวได้หน่อยนะ แล้วก็ช่วงล่างประมาณนี้เลยปรับตามใจชอบครับ ทรงมันก็จะเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยโคตรสวยอ่ะ นี่เลยปามนี้ แล้วก็อันนี้ไม่ได้กดอะไร ลายนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ ก็สวยมากๆแล้วก็ ไม่หายไปไหนเลย เดี๋ยวเราไปดูสนามที่1กันเลยดีกว่าสนามเรซซิ่ง ไป โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะไปแข่งกันนะครับเราก็ต้องมาดูการตั้งค่าก่อนนะครับอย่างแรกเราก็ปรับอันเนี้ยต่ำที่สุดเลยนะครับเวลาเล่นจะได้ไม่กระตุกนะครับผมถ้าปิดควันด้วยเนี่ยมันจะหายแหลกเลยนะครับ แล้วก็หน้านี้เราต้องเอาการตั้งค่าออกอันแรกอ่ะ TCS อ่ะ ก่อนอื่นเราก็กดไปมั่วๆก่อนนะแล้วก็กลับมาตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับเราจะตั้งค่าแบบนี้นี่เลย แล้วก็หน้านี้ ไม่ได้ปรับอะไรเดี๋ยวไปดูการขับขี่กันเลย โอเคนะครับผมเราก็เบิร์นยางไปก่อนนะครับประมาณ 30-40% นะครับผม แล้วก็ ชิงไฟ ออกตัว อันนี้ก็จะเป็นการใส่เกียร์เองนะ สับเกียร์ไปที่ 6,900 หรือว่า 7,000 รอบนะครับ อยู่ที่รอบของมันนะ ว่าวิ่งดีขนาดไหน ก็จะวิ่งประมาณนี้ 7.03 นะครับผม อันนี้ก็คือแบบเร็วมากๆ แล้วเท่าที่ผมจะทำได้นะ ในตอนนี้นะ ก็จะวิ่งประมาณนี้ 7.03 แล้วก็มาดู run ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม ก็ burn ยางไปเหมือนเดิมเลยประมาณ 30-40% ให้มันออกตัวได้ แล้วก็ชิงไฟออกตัว ออกไปแล้วก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลยนะครับผม ตามในคลิปเลย ก็วิ่งชิวๆเลย ก็จะวิ่งประมาณนี้ครับผม 6.87 นะครับ 6.87 ก็โคตรแรงเลยนะครับ วิ่งขนาดนี้ แรงมากๆด้วย แล้วก็มาดู run ที่ 3 อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนยางเป็นยางสปอร์ตเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็มา burn ยางให้ร้อนที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปกดสลับกันได้เลย อันนี้ก็ใช้นิ้วในการกดสลับนะ มาดูกันว่านิ้วผมจะเร็วขนาดไหน <laughs> ก็กดเร็วมากๆเลยนะครับ มันถึงจะแรงนะ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม 5.58 นะครับผม 5.58 ก็เร็วมากๆเลยนะครับ ใช้นิ้วกดเนี่ย แล้วก็มาดู run ต่อไป run ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นการใช้ auto click ในการกดนะครับ auto click ตั้งอยู่ 81 อันหนึ่ง8 อันหนึ่ง1 อะไรประมาณนี้ burn ยางเรียบร้อย เปิด auto click ได้เลย อันนี้ก็คือแบบจะให้เห็นหน้าไมล์นะครับ เพราะว่าเกียร์มันไม่สับนะครับ ตอนเกียร์3เกียร์4มันไม่สับให้ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม 5.46 นะครับ 5.46 นี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาดูอีก run หนึ่งนะครับ run นี้ก็จะปรับ final เป็น 2.00 นะครับ ปรับเกียร์อันบนสุดเป็น 2.00 เลย แล้วเราก็ลองมาขับให้ดูนะครับผม ก็ปรับเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็ จะวิ่งดีมากๆ ปรับ final 2.00 นะเอาไว้กดสลับด่านนี้นะ ก็จะวิ่งประมาณนี้ครับผม 5.36 นะครับผม ก็โคตรแรงเลยนะครับ 5.36 อ่ะ แรงมากๆ แต่ว่ากว่าจะหาเลขนี้ได้ก็โคตรนานอยู่ เนี่ย final ก็ปรับ 8 นะครับ แล้วก็ อันนี้ สนามนอกเมือง อันนี้ก็ขับปกติครับผม ใส่เกียร์ปกติเลย นี่เลย ไปแล้ว จับไปอีกแล้ว วิ่งยากนะครับ เราต้องทดลองขับกัน นี่ก็ทำคลิปประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะ อันนี้ก็วิ่งประมาณนี้ 7.55 นะครับผม 7.55 โคตรแรง แล้วก็มาดูรันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม กดโหมด drift แปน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  แล้วก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลย มันอยู่ที่จังหวะนะ ถ้ากดเร็วแล้วล้อมันหายฟรีทิ้ง แล้วมันกดพอดีมันก็จะเร็วมากๆนะ ก็จะวิ่งประมาณนี้ 7.39 ก็เร็วอยู่นะ 7.39 เนี่ย แล้วก็มาดูรันต่อไปอันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นตารางเดิมนะ ตารางจูนเกียร์ปกติเลย ที่วิ่งปกติเลย ก็เอามากดสลับ แต่ว่ายางเป็นสปอร์ตนะอันเนี้ย ก็จะวิ่งประมาณนี้ 5.86 นะครับผม 5.86 นะครับ ถ้าเกียร์มันสับให้ตลอดอ่ะ กดสลับยังไงก็แรงนะครับผม แล้วก็มาดูรันนี้ อันนี้ก็จะปรับ final เป็น 2.00 นะ จูนเกียร์อันบนสุดเป็น 2.00 แล้วก็มาใส่ยางสปอร์ต แล้วก็ burn ยางให้ร้อน แล้วก็เข้ามากดสลับได้เลย ประมาณนี้เลย วิ่งเท่าไหร่ก็มาดูกัน มับ 5.81 นะครับ 5.81 พูดถึงก็จูนเกียร์ปกตินั่นแหละดีแล้ว เพราะว่าไม่ต้องออกมาเปลี่ยน <laughs> แล้วก็มาดู top speed กันดีกว่าครับ top speed ก็ burn ยางไปก่อนเลยรถโคตรสวยอ่ะแหม burn เรียบร้อย การใช้ auto click มันก็ดีนะครับ แต่ว่าเกียร์มันไม่ชอบใส่ให้นะครับ รถเป็นบางคันนะครับผม บางคันมันก็ไม่ใส่เกียร์ให้นะ อย่างเช่นคันเนี้ยมันไม่ชอบใส่เกียร์ให้ ไม่งั้นนี่วิ่ง 4 วิมีแน่นอน <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็กดสลับกันไปรัวๆเลยตอนนี้วิ่งอยู่ 630 บวกๆนะครับ เดี๋ยวมาดูป้ายไฟกันวิ่งเท่าไหร่ ป้ายไฟวิ่งประมาณ 616 นะครับผม โอ้โห โคตรแรง ป้ายไฟวิ่ง 616 โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นรถสุดที่รักของผมเลยนะครับ แรงมากๆคันนี้ แล้วก็ชอบเล่นมากๆนะครับ <laughs> โคตรสวย โอเคครับ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ